เพิ่งจะจบลงไปนะครับ ยูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศ เวอร์ชั่นอังกฤษ ที่สเปนเมื่อคืนนี้ ที่เมือง บิลเบานะครับ สุดท้าย ไก่เดือยทองท็อตแนมฮ็อทสเปอร์ก็ สามารถคว้าแชมป์ ยูโรปาลีก 2024-2025 มาครอง ได้แบบ นะ เรียกว่าพก ดวง มาด้วยจริงๆนะครับ <laughs> ถ้าใครได้ดูเกมนะ <laughs> เกือบทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ที่ฟากฝั่งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไม่ว่าจะ การครองบอล โอกาสในการ ยิงประตู โอ้ ไม่หวาดไม่ไหว แต่ละลูกนี่ เป็นประตูได้ทั้งนั้นนะครับ เพียงแต่ มันก็ ไม่เป็นประตู ในขณะที่สเปอร์ โอ้โห ว่าเป็นรอง ทุกเหลี่ยมมุมขุมกำลังนะครับ มีอย่างเดียว คือโชค ลูกที่ ได้ประตูใน ครึ่งแรก ถึงตอนนี้ก็ยังงงๆอยู่ว่าได้ประตู ได้ยังไงนะครับ <laughs> คนทำประตูก็ งงอยู่นะว่า มันเข้าไปได้ยังไง ก็ต้องมาดูภาพช้ากัน ก็ ยินดีกับแฟน ไก่เดือยทองท็อตแนมฮ็อทสเปอร์นะครับเมื่อคืนนี้ สามารถ คว้าแชมป์ยูโรปาลีก สมัยที่ 3 นะครับมาครองได้เป็นผลสำเร็จ แอนส์ พี่แอนส์นะครับนะแอนส์โอ้โหจะเรียกยังไงก็ดูหล่อไปหมดแหละชั่วโมงนี้นะครับ พาสเปอร์ คว้าแชมป์ยูโรปาลีก โทรฟี่สำคัญนะครับเพราะ รางวัลคือตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้า อัตโนมัติด้วยนะครับ ถือว่าเป็นรางวัลใหญ่อย่างยิ่งสำหรับสเปอร์นะครับเป็น Dream Final สำหรับท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์โดยแท้นะครับ ก็ยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วน ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โอ้โหนะฤดูกาลนี้ ก็จบแล้วนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทุกรายการนะครับ ก็เป็นปีที่ ล้มเหลว โดยสมบูรณ์นะเราในฐานะเด็กหงส์นี่บอกเลยนะครับว่า ไม่ว่าจะ ดูเหลี่ยมมุมใดนะครับก็ถือว่าเป็นปีที่ล้มเหลว จะปลอบใจยังไงหรือ ก็ต้องบอกว่าปีที่ล้มเหลวนะครับ แต่ในความล้มเหลวก็ต้องบอกกับแฟนปีศาจแดงนะครับเด็กผี นะครับจริงๆผู้เล่นชุดนี้ นะครับ หลายคนนี่ ถือว่า เป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพ นะครับ เพียงแต่ว่ามัน ยัง ขาด จิ๊กซอว์บางตัวนะครับ แน่นอนจุดอ่อน เห็นชัดเจนอันนี้ไม่ต้องไป บรรยายก็รู้นะครับว่าตรงไหนนะครับ ข้อดีนะครับของความล้มเหลว ของปีศาจแดงใน ฤดูกาลนี้นะครับก็คือ ไม่ต้องไปค้นหาเลยว่าจุดอ่อนอยู่ตรงไหนนะครับง่ายเลย เพราะฉะนั้น การที่จะ กำจัดจุดอ่อน ปิดช่องโหว่นะครับและก็เติม ความเฉียบคมนะครับ ให้กับทีมผู้เล่นชุดนี้นะครับ ใน การเปิดตลาดนักเตะ ซัมเมอร์นี้นะครับ เชื่อว่า กลับมาได้ไม่ยากนะครับดูแล้วไม่ยากกลับมาได้ เกือบจะทันทีเลยก็ว่าได้นะครับจริงๆ โอกาส ต่างๆในแต่ละเกมถ้าเราเฝ้าดูนะครับ โอกาส มัน โชคก็มีส่วน <laughs> มันอาจจะเป็นข่าวซวยก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ได้แต่ เป็นกำลังใจให้เด็กผีทุกคนทุกท่านแหละนะครับ ยังไงก็ กลับมาให้ไวนะครับฟื้นฟูสภาพจิตใจให้เร็วนะครับ ถือซะว่า น่าจะเป็นจุดต่ำสุดแล้วล่ะนะครับดีแล้วที่จุดต่ำสุด ไม่ถึงขั้นหล่นชั้นไปเล่นลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับยังอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อไป นะครับและฤดูกาลหน้า ยังไงก็ยังมี โอกาสนะครับกลับมานะครับในอังกฤษนี่ ลุ้นแบบ ไม่ต้องพะวักพงเกมยุโรปไม่ว่าจะเป็นคืนวันอังคารวันพุธหรือคืนวันพฤหัสบดีนะครับโฟกัสพรีเมียร์ลีก FA ครับ คาราบาวครับ บางที อาจจะเป็นโอกาสอันดีก็ได้นะครับที่จะ มีสมาธิกับ รายการสำคัญใน อังกฤษนะครับก็เป็นกำลังใจให้เด็กผีทุกคนทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนแฟนน้องไก่โอ้โหปีนี้ <laughs> ยืดอกนะครับเดี๋ยววันนี้สุดสัปดาห์ต้องไปกินไก่ฉลอง ร่วมแสดงความยินดีกับแฟน ท็อตแนมฮ็อทสเปอร์ ยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับยังไงก็ ต้องยินดีแหละนะปีนี้เป็นปีของสัตว์ปีกโดยแท้นะครับอย่างที่เขาบอกนะครับแต่นะมันก็เป็นความบังเอิญเท่านั้นแหละอย่าไปคิดอะไรมากผูกเรื่องผูกราวเอาก็เป็นสีสันนะครับฟุตบอลก็เป็นอย่างนี้แหละเป็น entertainment ฟุตบอล ชนะ ก็ยินดี ได้แชมป์ ประสบความสำเร็จก็ฉลอง ชัยชนะฉลองแชมป์กันนะครับแสดงความยินดีกับ ทีมที่ประสบความสำเร็จและก็ต้อง ไม่ลืมที่จะให้กำลังใจนะครับ ทีมอื่นๆที่ ผิดหวังนะครับยังไงก็ฟุตบอลมีนัดต่อไปเสมอ มีฤดูกาลหน้าเสมอ เป็นกำลังใจให้เด็กผีทุกคนทุกท่านนะครับ มีสุขทุกคนนะครับยินดีเท่ากันวันนี้ สวัสดีครับ